สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะครับ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากในตอนนี้ก็คือ Solana หรือ SOL นั่นเองครับ คือมันไม่ใช่แค่กระแสราคาขึ้นลงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เหมือนจะเป็นสัญญาณอ่าการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่เลย ที่อาจจะพา SOL ไปถึงเป้าหมายที่เอ่อหลายคนพูดถึงกันคือ สามร้อย ดอลลาร์
ค่ะ น่าจับตามองมากจริง ๆ ค่ะช่วงนี้
ครับ เราจะมาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มันผลักดันอยู่ ทั้งเรื่องเออการเข้ามาของ Wall Street เรื่องบริษัทใหญ่ ๆ
ใช่ค่ะ
การเติบโตของ DeFi บน Solana เอง แล้วก็แน่นอนเรื่องที่ทุกคนรอคอยคือ Spot อี ที เอฟ
อืม
เหมือนมันมาพร้อมๆกันหมดเลยจนเขาเรียกกันว่า Solana Season
ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็น perfect storm ขาขึ้นได้เลย
เริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนเลยเรื่อง Brera Holdings ที่เขารีแบรนด์ตัวเองเป็น Solmate Incorporated อันนี้น่าสนใจมาก คือเดิมเป็นบริษัทเกี่ยวกับฟุตบอลในยุโรปนะ
ค่ะ เปลี่ยนวงการเลย
ใช่ครับ และประกาศเป้าหมายเลยว่าจะถือ SOL มูลค่าเอ่อสามร้อย ล้านดอลลาร์
โอ้เยอะมาก
มี Pulsar มี ARK Invest หนุนหลังด้วย แล้วก็ได้ดีลซื้อ SOL ราคาพิเศษจาก Solana Foundation โดยตรง ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง
อันนี้สำคัญนะคะ การันตีเลยว่าซื้อแน่
ครับ คือ ซี อี โอ เขาบอกเลย มั่นใจระยะยาว ตลาดพังก็จะซื้อ ตลาดพุ่งก็จะซื้อ
ๆ อืม มันสะท้อนความเชื่อมั่นมาก ๆ เลยนะคะ คือการที่บริษัทมหาชน โดยเฉพาะที่มาจากนอกวงการคริปโตเนี่ย มาเดิมพันกับ SOL ขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเก็งกำไรสั้น ๆ แต่มองยาวจริง
แล้วตัวเลขมันก็สนับสนุนด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าบริษัทต่างๆ ถือ SOL กันเยอะแล้ว
ๆ ใช่ค่ะ ข้อมูลล่าสุดนี่ corporate treasuries หรือว่าคลังสินทรัพย์ของบริษัทต่างๆ เนี่ย ถือ SOL รวมกันน่าจะเกิน สี่พัน ล้านดอลลาร์แล้วนะคะ
โอ้ยสี่พัน ล้าน
ค่ะ คิดเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ของอุปทานทั้งหมดเลย นี่คือเม็ดเงินจริงจังที่เอ่อเข้ามาอยู่ในระบบแล้ว
และจังหวะมันพอดีกับการอัปเกรด Firedancer ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจิ๊กซอว์สำคัญ Firedancer เนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องเออความเสถียรของเครือข่ายที่เคยเป็นจุดอ่อนของ Solana มาก่อน
ที่เคยล่มบ่อย
ใช่ค่ะ พอมันเสถียรขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนปูทางให้สถาบันเข้ามาได้ง่ายขึ้น มั่นใจขึ้น พอเขารับความเสี่ยงตรงนั้นไม่ค่อยได้ แล้วมันก็จะรองรับธุรกรรมจำนวนมาก ๆ ได้สอดคล้องกับที่เราเห็น volume บน DEX หรือผู้ใช้งาน DeFi บน Solana ที่มันเพิ่มขึ้นเยอะมากช่วงนี้
แสดงว่าเครือข่ายพร้อมแล้วสำหรับการเติบโต สถาบันก็เห็น สัญญาณก็ชัดเจน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้อีกเรื่องที่เชื่อมกันเลยก็คือหุ้น SOL Strategies หรือว่า STKE อะครับ ได้เข้าเทรดใน NASDAQ เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ เก้า กันยา
ค่ะ อันนี้ก็ข่าวใหญ่เหมือนกัน
การมีหุ้นที่เชื่อมโยงกับ Solana ในตลาดใหญ่อย่าง NASDAQ เนี่ย มันจะเปิดประตูได้มากแค่ไหนครับ เทียบกับเรื่อง อี ที เอฟ ที่กำลังลุ้นกันอยู่
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือ S T K E บน NASDAQ เนี่ย ต้องมองว่ามันเป็นประตูบานแรกที่เปิดแล้วจริง ๆ มันทำให้นักลงทุนในตลาดดั้งเดิมเนี่ย เข้าถึง Ecosystem ของ Solana ได้ง่ายขึ้น แบบว่าไม่ต้องไปวุ่นวายเปิดบัญชีซื้อเหรียญโดยตรง
ลดขั้นตอนไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ ลดอุปสรรคไปได้เยอะ แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ในขณะที่ อี ที เอฟ เนี่ยเอ่อเรายังต้องรอยังคาดหวังกันอยู่
แต่ถ้า อี ที เอฟ มาจริง ผลกระทบน่าจะใหญ่กว่าเยอะ
แน่นอนค่ะ ถ้า Solana Spot อี ที เอฟ ได้รับอนุมัติจริง ๆ ตามที่ Bloomberg คาดการไว้ อาจจะเดือนตุลาคมนี้ ผลกระทบจะมหาศาลกว่ามาก คือ เจ พี Morgan เขาประเมินว่าอาจจะมีเงินไหลเข้าราวๆ สามถึงหก พันล้านดอลลาร์เลยนะคะ หลัง อี ที เอฟ เริ่มเทรด
โอ้โห เยอะมาก
แต่ S T K E K ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าอุ่นเครื่อง สร้างความคุ้นเคยให้นักลงทุนกลุ่มใหม่ ๆ ได้ดี แล้วก็มีข่าวอื่นเสริมอีกอย่าง Forward Industries ที่ระดมทุน หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อ SOL โดยเฉพาะ
ครับผม
มันยิ่งตอกย้ำว่ากระแสเงินทุนสถาบันเนี่ยมันกำลังมาจริง ๆ จากหลายทางเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือน S T K E K เป็นก้าวแรกที่จับต้องได้ ส่วน อี ที เอฟ นี่เป็นก้าวใหญ่ที่ทุกคนรอคอยจริง ๆ ทีนี้พอดูราคาปัจจุบันประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ดถึงสองร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์เนี่ย การที่ปัจจัยบวกมันถาโถมเข้ามาพร้อมกันขนาดนี้ ทั้ง Solmate ประกาศถือยาว มีหุ้น S T K E K ใน NASDAQ Firedancer Upgrade แล้วก็ความหวัง อี ที เอฟ อีก
ค่ะ เป้า สามร้อย ดอลลาร์มันก็เลยดูมีความเป็นไปได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่การคาดการณ์ลอย
ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการที่ปัจจัยเหล่านี้มันทำงานร่วมกัน Synergy เทคโนโลยีพร้อมขึ้นด้วย Fire Dancer
ๆ ค่ะ เปิดทางให้สถาบันเข้ามาได้ง่ายขึ้นผ่าน S T K E หรือช่องทางอื่น ๆ บริษัทต่างๆ ก็เริ่มมอง SOL เป็นสินทรัพย์ในคลังมากขึ้น อย่างที่เราเห็นตัวเลข สามเปอร์เซ็นต์ของอุปทานทั้งหมดนี้ มันยิ่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับการพิจารณาอนุมัติ อี ที เอฟ ด้วยค่ะ ถ้าเทรนด์นี้ยังดำเนินต่อไปเรื่อย ๆ เนี่ย ราคา สามร้อย ดอลลาร์ก็อาจจะไม่ใช่แค่แนวต้าน แต่อาจจะกลายเป็นฐานราคาใหม่ที่สะท้อนพื้นฐานที่เปลี่ยนไปจริง ๆ ของ Solana ก็เป็นไปได้ค่ะ
น่าคิดมากครับ
ค่ะ ช่วงนี้สิ่งที่นักลงทุนหรือคนที่สนใจควรจับตาดูก็คือข่าวคราวความคืบหน้า เรื่อง Solana อี ที เอฟ อย่างใกล้ชิดเลย แล้วก็ติดตามดูว่าบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Solmate หรือ Forward Industries เนี่ย เขาทำตามแผนการสะสม SOL จริงไหม
ครับ
ส่วนการลงทุนก็อาจจะพิจารณาได้ทั้งซื้อ Spot SOL โดยตรง หรืออาจจะผ่านหุ้นเชื่อมโยงอย่าง S T K ก็ได้ ควบคู่ไปกับการดูการเติบโตของ DeFi บน Solana ด้วยค่ะ อันนั้นก็เป็นตัวชี้วัดสุขภาพของ Ecosystem ที่สำคัญ
ได้ข้อมูลครบถ้วนเห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับวันนี้สำหรับทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ
ครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญ แล้วก็การวิเคราะห์เจาะลึกในโลกคริปโตแบบนี้อีกนะครับ วันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ